จัดเพลงใจ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสามสามท่านอ่าให้ท่านนายกด้วยไม่ใช่หลักนะไม่ใช่
พี่ช่วยเปิดทางผมหน่อยดิ
ท่านนายกด้วยเนาะร่วมกัน เอาโตโตอ๋อ ไม่เป็นไรไม่ชีเป็นประธาน
พี่จับก่อนพี่
ไม่พร้อมต้องพร้อมกัน
พี่จับก่อน
เอาแว่นเอาเอาแว่น
โน้นก็ เนี่ยพอตัดช่วงนี้มันก็จะหลุดไม่พ้นที่มันเดินพ้นนะพร้อมๆกันนะคะ
สุโมโหโตจะสุเย ธัมมจา ปราตินังกายกัมมังวาจากัมมัง กีนังปานากีนังมโนกัมมังปเน ปานากี
นี่ครับมาอีกแล้ว
เคารพทุกท่านนะครับนำเข้ามาในบริเวณงานโดยครับ
อุชธรรมอิสกราหะกัจจนะอิสกราหะอิสระกัจจนะอิสกราหะอิสระอุชธรรมอาทิอิสกราหะอิสระอุชธรรม อาปอิชธหะอิสระอุชธอิสกราหะ ปัจจนะอิสกราหะอิสระอุชธอิสกราหะอิสระอุชธปัจจนะอิสกราหะอิสระอุชธอิสกราอุชธอิสกราหะอิสระ ใครข้ามสะพานพ้นตรงนี้แล้ว เหยียบพระแม่ธรณีแล้วจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพบแต่ความสุขความเจริญนับบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะเรานาคีนาคาทั้งหลายจงสาธุการพระเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อธิษฐานให้ดีทุกคนข้ามพ้นสะพานเท้าแตะพระมอดแม่ธรณีถือว่าตัดเคราะห์ตัดกรรมส่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหมดแล้ว
ขอเป็น นะครับเกียรติที่เคารพรักท่านครับก็นะครับที่ได้
ซ้ายซ้ายซ้ายหักซ้ายหมดเลย หักซ้ายหมดเลย หมดไหม
ภัย ตัดเคราะห์ตัดกรรมนำโชค เสริมบารมี ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นณบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ
ครับก็ไม่น้อยนะครับที่ได้ถือ ได้ นำมาวางครับนะครับแล้วก็ ได้ ถวาย ครับแต่ละท่านครับที่มีอาผ่านแก้วครับก็ขอความกรุณาครับเอาไปวางไว้ด้านหน้านะครับนะที่พระองค์ดำของเขานะครับนะหลังจากนั้นก็หาที่นั่งเฉพาะตัวของท่านครับนะเขามีผ้าให้กับท่านนั่งรองนั่งแล้วครับนะผ้าจะ มีมาเพียงพอคนเมียครับนะนี่ก็ แม่ชีดารณีครับพระพุทธรูปวางตรงไหนฮะ
เดี๋ยวตรงนี้มา
ได้จะได้ครับ
เราเยอะหมุนเลี้ยวได้เนาะ ไอ้แก้วไปดูไกลๆอ่ะไม่ดูไกลๆอ่ะ
อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาท่านเกียรติได้รับทราบว่ากับงานเมื่อคืนเราได้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับหลังจากที่เขาได้ไปแห่องค์พระป่ารอบๆใน ตัวเมืองแล้วก็มาที่นี่นะครับแต่เมื่อคืนก็มีการสมโภชนะครับ
ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านประธานที่จะจุดธูปเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็จะได้ ไหว้พระสมาทานศีลกันนะก่อนที่จะถวายพระป่า
นะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ภะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
วิทวานุตาโลโปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ วาติสวะคะโตภะคะวะตาธัมโมสันนินิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปัญญาญิโกปัจจตังเว วิโยอิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิหทยังขังขันติสุทันตาวิธินาชิตวามุนินทร สาภาวันตุเตชัยมังกลานินาลาคิลิงขชวลาทิอันดาภูตังทวา นิวาสุธาลุนนันตังเมตตัมภูเสกาวิธีนาชิตวามุนินตอนสาภาวันตุเตชัยมังกลานิอุกิตาขันคามติหัตถสุธารุณนันตังทวันติโยจันนปะทังคุริอารานิกัตวานากัตถมุทะลังอิวะคัมภินียาจิงจายาทุทาวจานังชายา เชสันเตนะโสมาวิธีนาชีตาวามุนินโทตันเตสาสาภาวันตุเตชัยมังกลานิสัจจังวิหายามาติสัจจกวาหะเกตวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเรอปารเสอปาลังกิตาพันตาเตปะทากิเนภวันตุสัพพมังคลัง ได้อยู่คู่กันบารมีกันจนบัดนี้จนสำเร็จไปนะตั้งแต่เดิมมาแล้วตอนนั้นจำได้นะชีนะพระรุ่นนี้อีกด้วยเดี๋ยวมาด้วยกันเนี่ยเราผูกพันกันก็เลยได้มาร่วมกันอยู่นี้เป็นกิจลักษณะเลย หลวงพ่อองค์ดำนี้ เป็นที่ประดิษฐานตั้งไว้ที่สำนักแม่ชีของแม่ชีดานีเรียบร้อยสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ที่ โยมแม่ชี ที่พูดไปว่าเดินทางเข้าสะพานสวรรค์แล้ว หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยอันนี้ก็ขอให้ในนามของประธานสงฆ์ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกๆคนที่มาร่วมกันในนี้ขอให้โยมทั้งหลายนั้นเจริญประโยชน์ทางเขามาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเจริญเจริญทุกทิวาราตรีกาลเทอญ
สาธุ
ราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัมปสี อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโต สัพเพ ปุเรนตุสังกปย